สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราก็จะมาหาของฟรีกัน ให้ทุกคน พิมพ์คำนี้นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่นี้ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า ฟรี แล้วก็ท็อป ตามด้วยคำว่า head นี่นะครับ ก็จะเจอ นี่นะครับ ของพวกนี้เลย
เนี่ยอะไรกันไหนอ่ะ
ไม่ดึงเหรอ
ทำไมเขาได้อยู่ทำไมอ่ะ
อะไร
ที่ร้านมันอยู่ทำไม
ฮะ ให้อันนี้เหรอ
ใช่เลยตรงเนี้ย
ตรงนี้ ลูกกระสุนมัน
ลูกกระสุนมันหายไปหนูอยากยิงซอมบี้
ลูกกระสุนมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นไง หนูเห็นไหมซอมบี้อ่ะ ซอมบี้ที่มันเป็นแบบ
หาลูกกระสุนก่อนไปหาลูกกระสุน
โอเค
ถ้าอยากยิงอ่ะ
เดี๋ยวน้องพี่ไปหามากันว่าลูกกระสุนมันหายอยู่ไหน
ไม่รู้ หาเอง เมื่อกี้น้องจะเอาลูกกระสุนปืนไอ้ปืนที่ผมใช้ ถ่ายนะครับ มัน ลูกกระสุนมันหายไปไหนก็ไม่รู้ มาหาของฟรีกันต่อ เนี่ยครับก็จะเจอ สองเสื้อนี้ด้วยกับ หมวกอีกอันนึงกับไม่ได้ทรงผมผู้หญิงอันนึงแล้วก็อันนี้ด้วย นี่ อีก3อัน เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเก็บไว้ เผื่อเล่นตัวผู้หญิง นี่ มี โอ้มีหัวกลับด้วยนะครับ นี่ มีหลายอย่างมากมายเลย นี่นะ นี่นะครับ หลายอย่างเลย นี่มีหัวกบตัวนี้ด้วย ซื้อเลย ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ เยอะมาก ก็ โคตรเยอะ
เพราะงั้นก็เหมือนกับคราวก่อน จะให้หน่วยราชาราชสิงห์เพลิงและคนที่ฉันเชิญมาฝึกพิเศษด้วยกัน
โคตรเยอะเลย นี่
เชิญมาที่ไหนกันถูกลักพาตัวมาแบบ
มีหัว OG ด้วย โคตรดี แล้วก็มีหัวปลาทองด้วยนะครับ ซื้อเลย
คราวนี้เราจะไม่ฝึกปีนเขากัน
หัวฟักทองผม ซื้อไปแล้ว หัวกะโหลกยังไม่ได้ซื้อเลย
ถ้ำใต้ดิน
จัดไป
มีภูเขาไฟในเขต
หัวกบ ตัวนี้ซื้อยัง
ร้อนมานามหาศาลซุกซ่อนอยู่ใต้ดินด้วย
ยังเหมือนกันนะครับ
อาบมานาอยู่ส่วนลึกใต้ดิน มันถูกความร้อนทำให้ละลายกลายเป็นลาวา
ซื้อเลย
เพราะงั้น ยิ่งลงไปลึกมากเท่าไหร่ผลกระทบจากไอร้อนมานาก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้น
นี่
ถ้ามานาสกินของพวกแกเกิดปั่นป่วน
เยอะมากเลยนะครับ
ให้น้องอันนี้
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แหละ ก็ซื้อไปเถอะ
ถ้ำที่เป็นเส้นชัยของพวกเรา
เดี๋ยวซื้ออันนี้เสร็จก็ไปเล่นแมปต่อนะครับ
ให้น้องอันนี้
ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อันนั้นหนูเล่นก่อน
น้องเกณฑ์ซื้อ อันนี้เราซื้อเราก็ถือ อันนี้น้องเกณฑ์
ไม่ใช่อันนั้นเสียก็ซื้อมา
เกณฑ์
เนี่ย นั่น
เฮียให้เกณฑ์ถือ ของเฮียเฮียเขาให้เกณฑ์ถือก็ให้น้องเกณฑ์ถือ
เอ๊ะ เดี๋ยวให้ก่อน
น้องทะเลาะกันอีกแล้ว ช่างน้องเถอะครับ เรามาเล่นแมปนี้ดีกว่า นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบ ปราบสลามไปแต่ละเวฟแต่ละเวฟนะครับ
โอ้
ตอนนี้ผมเก่งสุดในแมปนะครับ เพราะผมเข้ามาผมเก่ง ที่สุดเลยในเซิร์ฟนี้ เนี่ยครับคือสลามข้างหน้าเราเราก็ยิงสาดใส่ ยิงพุ่งเข้ามาผมก็ยิงสาดนะครับ ยิงให้มันล่วงบอลลูนมาเลย ไอตัวที่มันยิงอยู่ไอตัวที่มันอยู่บนบอลลูนเนี่ย ยิงสอยมาลงมานะครับ เพื่อแล้วมันก็จะมาเกิดเป็นสลามปกติ เดี๋ยวเฮียเล่นด้วย นี่นะครับก็จะเจอกับ อภินิหาร อภินิหารสลาม เอ้ยโอ้ยโดนโอ้โหเจ็บ เจ็บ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  ไม่น่าเลย มันวิ่งเข้าไปแล้ว โอ้ยปกป้องอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ แล้วผมจะให้ดูของในตัวผม นี่ โคตรเยอะ เดี๋ยวผมจะสุ่มไอเทม โอ้บล็อกธรรมดาบันได ทีวี ลำโพง อะไรก็ไม่รู้ อีกรอบดิ ทำไมเกลือจัง บล็อกหลุมศพ เตียงนอน ป้อมปราการเก้าอี้ จอโต๊ะคอมโอ้โหไม่เห็นมีอะไรเลยน่าสนุกเลย หก โอ้ยบล็อกไม้ รถยนต์ ตู้เย็น โซฟา กล่อง โอ้โห ปะแมปต่อมา อุ้ยทำไมมันกลับเข้ามาในแมปนี้เนี่ยเอาออกแล้วไม่อยู่แล้ว นี่นะครับ แมปต่อมา Bendy in the Ink Machine นะครับ
ถึงจะพูดแบบนั้น แต่นายใช้มานาสกินไม่ได้
เย้ ป้อง โอ้ วันนี้ผมก็จะมาปราบ เบนดี้นะครับ ไม่ได้สู้กับใครมากนะเพราะว่า ถ้าผมสู้กับใครผมจะหัวร้อนตลอดเลยนะครับ เพราะเกมเนี้ยคนน่ะ มันชอบบ้าบอคอแตกนะครับ ต่อสู้ เฮ้ยไอ้นี่เล่น ไอ้น้องมันกากไปเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู วันนี้ผมจะมาปราบซอมบี้ด้วย ไม้กระทานะครับ อีนี่นี่ เนี่ยชอบเป็นแบบนี้นะครับหัวร้อนตลอดเลย อีนี่โอ้ อะไรก็ไม่รู้นะครับผมเกลียดพวกคนนี้มาก อะไรเนี่ย อะไรของเอง นี่ไอ้น้องมันต้องเล่นแบบนี้ เอา น้องคนนั้นไปไหนแล้ว เนี่ยครับ skill ผม วันนี้ไม่ได้เล่น map อะไรนะเล่น map สั้นนะครับ เล่น map สั้นๆไม่กี่วินาที เพราะวันนี้ ผมเบื่อมากอ่ะเบื่อ Roblox ล้อเล่นนะครับไม่ได้เบื่อ แต่ ขี้เกียจเล่นแบบ Roblox พวกนี้ จะเล่นอะไรดี เล่น map เกมเลียนแบบสัตว์แล้วกัน ไฟ ยิงสักที เดี๋ยวผมจะพามาดู skin ของผมทั้งหมด ทุกตัวอย่างแรกนะครับ จะเป็นลูกสิงโตเลย ต่อมาก็จะเป็น หมาตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นหมาสามหัวนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นหมาธรรมดา เป็นหมาป่านะครับ ต่อมาก็จะเป็น เสือหรือสิงโตไม่รู้นะครับเสือเนี่ย น่าจะเสือ ผมรู้แล้วว่าไอตัวนั้นคือเสืออันนี้ก็คือเสือ เหมือนกัน นี่ Black Panda ไม่ Black Panther หรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เลย มันมีเยอะมาก ต่อมาก็จะเป็นสิงโต Black Panther เยอะมากเลย ต่อมาก็จะเป็นสิงโตนะครับ เยอะมาก ให้ทุกคนสะสมเอาเอง ขี้เกียจให้ดู ผมจะไป PVP นี่แน่ นี่แน่ คนจีนโคตรเก่ง ถอยก่อนเลย คนจีนอย่างเก่ง เออ เด้อมังกรจีน ป้อง ไม่เล่นเนอะไม่เล่น สำหรับเพียงแค่นี้ไปแล้ว เพราะว่า
เฮีย
เดี๋ยวเมื่อ ทุกคนจำคลิปนั้นได้ไหมที่เราพาทุกคนมาหาของฟรีแล้วก็
เฮียหนูเล่นด้วยส
ไปเล่นแบบอื่นๆ
ิ
พิ
โอ้โห
มพ์มานั่งกินข้าว
โคตรนาน 1 ชั่วโมง
นั่งลง
โอเค จากกันวันนี้ สวัสดีครับ